สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัลยามณีโชติ
ดิฉันนางสาวนาถนภาคำทอง
และกับผมนายนคราสำราญราช
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนนิคมควนขนุนวิทยา มานำเสนองานวิจัยเรื่องความสัมพันธ์ของคุณภาพน้ำและความหลากหลายของสัตว์เลี้ยงน้ำจืด ในพื้นที่ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุงค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ชุมชนลานข่อยอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพัทลุงที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือล่องแก่งต่างๆที่มีอยู่มากมายในชุมชนลานข่อย แต่ล่องแก่งเหล่านี้ไม่มีบ่อบำบัดน้ำเสีย และน้ำทิ้งจากสถานประกอบการล่องแก่งถูกปล่อยลงสู่สายน้ำโดยไม่มีการบำบัดก่อน พวกเราจึงสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับคุณภาพของแหล่งน้ำว่าเป็นอย่างไร และเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ ให้ล่องแก่งได้อยู่คู่กับชาวชุมชนลานข่อยต่อไป
คำถามวิจัย หนึ่ง คุณภาพน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ มีคุณภาพน้ำตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษหรือไม่อย่างไร
สอง คุณภาพน้ำบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ มีความแตกต่างกันอย่างไร
สาม วันที่มีนักท่องเที่ยวมาก พารามิเตอร์คุณภาพน้ำจะแตกต่างกับวันที่มีนักท่องเที่ยวน้อยหรือไม่อย่างไร
สี่ คุณภาพน้ำมีผลต่อความหลากหลายของสัตว์เล็กน้ำจืดบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆอย่างไร สมมติฐานงานวิจัย หนึ่ง บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ มีคุณภาพน้ำต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ
สอง บริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต้นน้ำมีคุณภาพน้ำที่ดีกว่าบริเวณกลางน้ำและปลายน้ำตามลำดับ
สาม วันที่มีนักท่องเที่ยวมาก พารามิเตอร์คุณภาพน้ำจะต่ำกว่าวันที่มีนักท่องเที่ยวน้อยหรือไม่อย่างไร
และ สี่ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสมีคุณภาพน้ำดีกว่า มีผลต่อความหลากหลายของสัตว์เล็กน้ำจืดมากกว่าบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ
วิธีการดำเนินวิจัยพื้นที่ศึกษา จุดศึกษาสถานศึกษามีทั้งหมด แปด แห่งในพื้นที่ตำบลลานข่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง จุดที่หนึ่ง บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส จุดที่สอง บริเวณล่องแก่งหนานหินงาม จุดที่สาม บริเวณล่องแก่งหนานท่าซาน จุดที่สี่ บริเวณล่องแก่งลุงทัน จุดที่ห้า บริเวณล่องแก่งหนามมดแดง จุดที่หก บริเวณล่องแก่งชมดาว จุดที่เจ็ด บริเวณล่องแก่งลานข่อย และจุดที่แปด บริเวณเกาะร้าว ซึ่งในแต่ละบริเวณเราจะทำการศึกษา สาม จุด จุดละ สาม ซ้ำ โดยตรวจวัดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง วันทำการ หนึ่ง ครั้ง และวันหยุด หนึ่ง ครั้ง เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะ
นี่คือวัสดุอุปกรณ์ในการวัดพารามิเตอร์ต่างๆของน้ำค่ะ วิธีการดำเนินวิจัยเราได้ตรวจวัดพารามิเตอร์ต่างๆของน้ำตามหลักของ GLOBE ค่ะ
หนึ่ง ตรวจวัดอุณหภูมิของน้ำ ค่าความเป็นกรดเบส และค่านำไฟฟ้าของน้ำ
สอง ตรวจวัดค่าไนเตรต
สาม ตรวจวัดปริมาณสารแขวนลอย
สี่ ตรวจวัดปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำ ห้า ตรวจวัดค่าความเค็ม
หก ตรวจวัดค่าความโปร่งแสง เจ็ด เก็บตัวอย่างสเล็กน้ำจืดมาจำแนกชนิดเพื่อหาค่าดัชนีคุณภาพของน้ำ
และนี่คือภาพตอนรวบรวมเก็บข้อมูลพารามิเตอร์ต่างๆของน้ำค่ะ
ผลการวิจัยกราฟที่หนึ่งกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิของน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟที่หนึ่งจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของน้ำบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน แต่ในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและในบริเวณเกาะร้าวจะมีค่าจะมีอุณหภูมิของน้ำที่สูงที่สุด สอง กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่า พี เอช ของน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟที่สองจะเห็นได้ว่าบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ จะมีค่า พี เอช ของน้ำที่ใกล้เคียงกัน แต่ในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและในบริเวณเกาะร้าวจะมีค่า พี เอช ของน้ำที่สูงที่สุด กราฟที่สามกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่านำไฟฟ้าของน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟที่สามจะเห็นได้ว่าบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ และในบริเวณเกาะร้าวจะมีค่านำไฟฟ้าของน้ำที่ใกล้เคียงกัน แต่ในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสจะมีค่านำไฟฟ้าของน้ำที่แตกต่างกันถึง แปด ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรค่ะ
กราฟที่สี่กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าไนเตรตของน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟที่สี่จะเห็นได้ว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆส่วนใหญ่จะมีค่าไนเตรตของน้ำที่ใกล้เคียงกัน แต่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและเกาะร้าวจะมีค่าไนเตรตของน้ำสูงกว่าสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ
กราฟที่ห้า กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสารแขวนลอยกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟจะเห็นได้ว่าสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ ส่วนใหญ่มีปริมาณสารแขวนลอยที่ใกล้เคียงกัน โดยอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและล่องแก่งหินงาม จะมีปริมาณค่าสารแขวนลอยที่ต่ำที่สุด และล่องแก่งลุงทันกับล่องแก่งหนันมดแดง จะมีปริมาณค่าสารแขวนลอยที่สูงที่สุดในวันหยุดที่มีนักท่องเที่ยวมาก กราฟที่หก กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าออกซิเจนละลายในน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟจะเห็นได้ว่าสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ มีมีค่าออกซิเจนละลายในน้ำที่ใกล้เคียงกัน ทั้งวันหยุดที่มีนักท่องเที่ยวมากและวันทำการที่มีนักท่องเที่ยวน้อย โดยอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและล่องแก่งหินงามจะมีค่าออกซิเจนละลายในน้ำที่สูงที่สุด
กราฟที่เจ็ดกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าความโปร่งแสงของน้ำกับจุดศึกษาแต่ละแห่ง จากกราฟที่เจ็ดจะเห็นได้ว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆส่วนใหญ่จะมีค่าความโปร่งแสงของน้ำที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่บริเวณล่องแก่งหนาดหินงามจะมีค่าความโปร่งแสงของน้ำสูงที่สุด ส่วนบริเวณล่องแก่งลุงทันและเกาะร้าวจะมีค่าความโปร่งแสงของน้ำต่ำที่สุด
ตารางที่หนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์เล็กน้ำจืดกับจุดศึกษาทั้งแปดแห่ง จุดที่หนึ่งบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส ค่าดัชนีคุณภาพน้ำ เจ็ดจุดสาม การประเมินคุณภาพน้ำ น้ำสะอาด
จุดที่สองล่องแก่งหนานหินงามค่าดัชนีคุณภาพน้ำ หกจุดแปด การประเมินคุณภาพน้ำ น้ำสะอาด
จุดที่สามล่องแก่งน้ำท่าซ่านดัชนีคุณภาพน้ำ หกจุดสาม การประเมินคุณภาพน้ำน้ำสะอาด
จุดที่สี่ล่องแก่งลุงทัน ค่าดัชนีคุณภาพน้ำ หกจุดศูนย์ การประเมินคุณภาพน้ำ น้ำสะอาด
จุดที่ห้าล่องแก่งหนานมดแดงค่าดัชนีคุณภาพน้ำ หกจุดศูนย์ การประเมินคุณภาพน้ำ น้ำสะอาด
จุดที่หกล่องแก่งชมดาวดัชนีคุณภาพน้ำ ห้าจุดเจ็ดห้า การประเมินคุณภาพน้ำสะอาด
จุดที่ เจ็ด ล่องแก่งลานคอย ค่าดัชนีคุณภาพน้ำ ห้าจุดแปด การประเมินคุณภาพน้ำ น้ำสะอาด
และจุดสุดท้ายนะคะ บริเวณเกาะร้าว ค่าดัชนีคุณภาพน้ำ ห้าจุดศูนย์ การประเมินคุณภาพน้ำพอใช้ค่ะ ตารางที่ สอง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพน้ำเฉลี่ยกับจุดศึกษาทั้ง แปด แห่งในวันหยุดและวันทำการ จากตารางที่ สอง จะเห็นได้ว่าพารามิเตอร์คุณภาพน้ำต่างๆ เป็นไปตามเกณฑ์ของกรมควบคุมมลพิษ ยกเว้นค่าไนเตรตที่มีค่าเท่ากับ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ ซึ่งมีค่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานเล็กน้อย
ผลการวิจัย หนึ่ง จากการศึกษาครั้งนี้พบว่าไม่เป็นไปตามสมมติฐานของข้อที่หนึ่งของงานวิจัยที่ว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆมีคุณภาพน้ำต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ เพราะอุณหภูมิน้ำค่าความเป็นกรดเบสค่าการนำไฟฟ้าค่าสารแขวนลอยค่าออกซิเจนละลายในน้ำค่าความเค็มค่าความโปร่งแสงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานยกเว้นค่าไนเตรตที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าจุดเจ็ด มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งสูงกว่ามาตรฐานเล็กน้อย
สอง ผลการวิจัยในครั้งนี้เป็นไปตามสมมติฐานข้อที่ สอง ของงานวิจัย ที่ว่าคุณภาพน้ำบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต้นน้ำมีคุณภาพน้ำที่ดีกว่าบริเวณกลางน้ำและปลายน้ำตามลำดับ เพราะค่า ดี โอ ของล่องแก่งน้ำท่าซ่านล่องแก่งน้ำหินงาม มีค่าเท่ากับ สิบจุดเก้าห้า และ สิบจุดเจ็ดศูนย์ ตามลำดับ สูงกว่าของล่องแก่งอื่นๆ และเมื่อใช้สัตว์เล็กน้ำจืดในการหาค่าดัชนีคุณภาพน้ำ ปรากฏว่าล่องแก่งน้ำหินงามล่องแก่งน้ำท่าซ่าน มีค่าเท่ากับ หกจุดแปด และ หกจุดสาม ตามลำดับ สูงกว่าของล่องแก่งอื่นๆค่ะ
สาม ผลการศึกษาในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามสมมติฐานข้อที่ สาม ของงานวิจัยที่ว่าวันหยุดที่มีนักท่องเที่ยวมากพารามิเตอร์คุณภาพน้ำจะต่ำกว่าวันทำการที่มีนักท่องเที่ยวน้อย เพราะพารามิเตอร์คุณภาพน้ำด้านต่างๆ โดยรวมทั้งวันหยุดและวันทำการจะมีค่าที่ใกล้เคียงกัน ยกเว้นค่าความโปร่งแสงของน้ำ
และ สี่ จากการศึกษาครั้งนี้พบว่าเป็นไปตามสมมติฐานข้อที่สี่ของงานวิจัยที่ว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสมีคุณภาพน้ำดีกว่ามีผลต่อความหลากหลายของสัตว์เล็กน้ำจืดมากกว่าบริเวณสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆและบริเวณชลประทานเกาะร้าวพบพบสัตว์เล็กน้ำจืดทั้งหมด เก้า ชนิดและเมื่อหาค่าดัชนีคุณภาพน้ำล่องอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆการประเมินคุณภาพน้ำอยู่ในระดับน้ำสะอาดส่วนชลประทานเกาะร้าวอยู่ในระดับพอใช้
สรุปโดยรวม น้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสและสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ คุณภาพน้ำอยู่ระดับน้ำสะอาด แต่บริเวณเกาะร้าวคุณภาพน้ำอยู่ระดับพอใช้ นั่นแสดงว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งรองรับสิ่งปฏิกูลจากน้ำทิ้งสถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันดูแลและรักษาให้สถานประกอบการล่องแก่งต่างๆ มีระบบบำบัดน้ำทิ้ง เพื่อให้สถานที่ท่องเที่ยวล่องแก่งได้อยู่คู่กับชาวชุมชนลานข่อยต่อไป
สุดท้ายนี้พวกเราต้องขอขอบคุณคุณครูอาจารย์ที่ให้การสนับสนุนแก่งานวิจัยชิ้นนี้สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ